สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับบ่าวยนอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ เนื้อน้ำตกครับเนื้อเปื่อยครับ ลองพาพี่พาน้องมาปรุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เทเลย อื้อหือ น้ำตกข้นๆเลยครับ นี่เลยใส่น้ำตาล ใครมักหวานก็ใส่หลายพี่น้อง บ่าวยนนี่มักรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ ส้ม นี่ครับพริกเผา น้ำปลา น้ำตกข้นๆเลยครับนี่ นี่ แซ่บแล้วพี่น้องบัดนี้ไปเฮาไป แซ่บกันเลยครับบัดนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สวนคือเก่ากับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวยนยามบรรยากาศยามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ได้ก๋วยเตี๋ยวมานี่ครับพี่น้อง เอา ว่าสิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับพี่น้อง นี่ เนื้อเปื่อยเลยครับ เอา เอาสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามให้บ่าวยนเด้อพี่น้องเด้อปุ่มสีแดงๆนะครับคำว่าติดตามอยู่ข้างขวามือพี่น้องอยู่ใต้คลิปแล้วก็กดกระดิ่งเด้อพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากทางบ่าวยนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยวหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เอาเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องบาดนี้เฮามาจั่วกันโลดบาดนี้ กินจั่งใดให้มันแซ่บว่าติพี่น้อง นี่ กะปิ พริกกีครับพี่น้องแล้วก็บักถั่ว กะหล่ำก็มีสลัดก็มีโหระพาครับพี่น้อง นี่กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องเครื่องหลายๆจั่งซี้ครับพี่น้อง มันจั่งสิแซ่บ เอาขออนุญาตลุยเลยครับบัดนี้ซดน้ำก่อน อืม แซ่บๆ เส้นเล็กพิเศษครับพี่น้อง ว่าสิใส่ถ้วยแล้วครับมันสูงโพดเลยใส่ถาด อืม ใส่พริกกี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันครับ โอ้ผักหลายๆนี่แซ่บเด้พี่น้อง พี่น้อง พริกหน่วยนึง พริกกี้ เข้ากันคักครับ อืม อืม โหระพา ใบใหญ่เลยครับ โอ้ เทิงเผ็ดเทิงร้อนพี่น้อง เข้ากันเลยพี่น้อง บักพริกอ่อน พริกอ่อนจี แซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เอาสำหรับผู้ที่กำลังติดตามรับชมก็บ่าวยนก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม แล้วก็ผู้ใหม่เด้ออย่าลืมกดติดตามให้บ่าวยนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวยนสิพา เอาของแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินอีกครับบัดนี้ มื้อนี้ก็แซ่บอยู่ครับก๋วยเตี๋ยวเฮายามเที่ยงๆ ผักมาครบเลยครับนี่พริกกีกะปิครบ นี่กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องผักหลายๆจั่งซี้พี่น้อง แซ่บๆนำกันเอาสำหรับคลิปนี้ก็ความแซ่บความนัวก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวยนขอลาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ